สวัสดีครับผมบอยรีวิวของครับวันนี้เราอยู่กันที่เนปาลนะครับอยู่ที่กาฐมาณฑุครับวันนี้เราจะมารีวิว ว้าเราจะมารีวิว KFC ที่เนปาลครับว่ามันจะแตกต่างกันกับที่ไทยมากน้อยเพียงใดครับไปเข้าไปเลยดีกว่า นี่ร้านทุกสิ่งทุกอย่างก็คล้ายๆกันกับที่ไทยนะครับ มีที่นั่งอยู่ตรงนู้นด้วย เมนูเขานะครับมี The Box มีข้าว มีเบอร์เกอร์มีไก่นะครับก็จะคล้ายๆบ้านเรามีแบบ bucket ด้วยนะครับผมน่าจะเอาไอตัว Classic Signature นะครับเพราะว่ามันมีเบอร์เกอร์เหมือนกับไทยมีไก่มีเฟรนช์ฟรายมีเป๊ปซี่ด้วย ราคาอยู่ที่หกร้อยยี่สิบเก้ารูปีครับ กี่บาทไม่รู้ คนยืนต่อแถวนะครับ อ๋อที่นี่เขาให้เป็นถุงผ้าเลยครับ ผมไม่รู้ว่าที่นี่เขาเพิ่มเป็นแบบ extra ได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอดู Namaste อ่า Classic Signature Box
For having it, joining.
อ่า eat here
Anything else, sir?
อ่า no thank you
Okay, six hundred thirty.
okay
Your order the bill for
okay เราก็ จ่ายไปแล้วนะครับ หกร้อยยี่สิบเก้ารูปีนะครับเขาก็จะทอนมาให้เมื่อกี้ให้แบงค์พันไปนะครับ ก็จะมี number สี่สิบ รอ เราก็ไม่รู้นะว่าที่นี่จะอร่อยกว่าที่ไทยหรือเปล่าครับเดี๋ยวมารอดูกัน Thank you. Thank you. นี่นะครับได้แล้วนะครับอันดับแรกเลยนี่ ไก่แซ่บ น้ำเขาก็จะเป็นแบบแก้วกระดาษนะครับเดี๋ยวเปิดดูหน่อยดี โอ้น้ำแข็งน้อยมาก มีอะไรอีก เฟรนช์ฟราย แล้วก็เบอร์เกอร์นะครับ อันดับแรกเลยเฟรนช์ฟรายเหมือนกันครับเหมือนกับที่ไทย อืม ทำไมเป๊ปซี่มันแปลกๆวะ เออเป๊ปซี่มันแปลกๆนะครับ อันนี้ ไก่แซบไก่แซบชิ้นเล็กไปหน่อย อืม อืม ไก่แซ่บชิ้นเล็กมากเลยนะครับ แล้วก็ไอตัวผงเนี่ยยังคลุกไม่ทั่วเลยนะ ที่ไทยอร่อยกว่า แต่ แต่เขามีปีกที่มันเป็นปีกกลางด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ ที่ไทยไม่มีนะครับแต่มันมีขนอยู่อะทุกคน มันยังมีขนขนอยู่ <laughs> ลองปีก อือหือ อร่อยไหมใช้ได้ ระดับหนึ่ง แต่ยังไงก็ที่ไทยดีกว่า เป็นไฟเหมือนกันครับ เหมือนกันเป๊ะเลย ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองเบอร์เกอร์ครับ เดี๋ยวผมจะลองคิดดูนะครับว่า หกร้อยยี่สิบเก้า รูปีนะครับ มันเท่ากับกี่บาทนะครับ หกร้อยยี่สิบเก้า รูปี เท่ากับบาท อ่า ก็ชุด The Box นะครับ Signature ที่นี่นะครับ ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทที่ไทยนะครับ ที่ไทย The Box Signature เท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า มั้ง เออ แสดงว่า KFC ที่นี่แพงกว่านะครับ แล้วก็ไก่ชิ้นเล็กกว่าเยอะมากฮะ อืม ผมก็ยังคลุกไม่ทั่วนะครับ ไม่เหมือนที่ไทยนะครับ อืม เรามาลองเบอร์เกอร์ อือหือ เบอร์เกอร์นี่แบบ แต่ไก่เบอร์เกอร์เขาโคตรใหญ่เลยนะครับ อ่ะ อืม เบอร์เกอร์เหมือนไทยครับ แต่ผัก แต่ผักให้มาเยอะมาก เนี่ย อืม อร่อย อร่อยเหมือนไทยเลย อืม ถ้ามาเทียบกับประเทศไทยนะ ผมว่า เป็นรองแค่ตัวขนาด เนี่ย ขนาดกับตัวผงนะครับ ก็แต่ที่เหลือก็โอเคหมด สู้ สู้กันได้หมดเลยนะครับ ราคา ราคาแพงกว่าไทยนิดนึง ไทย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ที่นี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะฮะ ก็ประมาณนี้ น้ำที่นี่เขาไม่สามารถ refill ได้นะครับ ไม่เหมือนที่ไทย ที่ไทยเรา refill ได้ เพราะฉะนั้น ยังไง KFC ไทยก็ยัง the best อยู่นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ เดี๋ยวมารอดูว่าคลิปต่อไปจะรีวิวอะไรที่เนปาลอีก โอเค บ๊ายบาย